เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำไกด์นะครับเกี่ยวกับพระสายคอนโล่หรือว่าที่เพื่อนๆเรียกกันว่าพระทุบนั่นแหละนะครับผมนะก็เห็นไหมฮะการเก็บเลเวลโคตรมันเลยครับตีรัวๆตีรัวๆนะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมต้องขอขอบคุณนะครับตัวละครจากพี่ตามใจนะครับเป็นพี่ในกิลด์ผมเองนะครับที่ให้ยืมตัวละครมาทำการรีวิวนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่า status เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะสำหรับ status ของสายนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจะแตกต่างกับพระสายคทาโลกกับสายสมุทรโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าสายนี้เนี่ยเป็นสายกายภาพนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น status ที่สำคัญที่สุดที่จะต้องอัพคือ Strength นั่นเองนะครับทำไมถึงต้องอัพ Strength ครับเพราะว่า Strength เนี่ยจะเพิ่ม damage กายภาพที่เป็นระยะประชิดนะครับซึ่งพระทุบเนี่ยก็คือการโจมตีแบบระยะประชิดนั่นเองนะครับแล้วก็ที่เหลือจะลงค่า luck ครับเพื่อเพิ่มค่า damage กายภาพแล้วก็ค่า Critical นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับก็จะลงเป็น Strength แล้วก็ Luck นั่นเองนะครับอ่ะต่อมามาดูเรื่องของ skill กันบ้างดีกว่าว่า skill เนี่ยมี skill ไหนสำคัญบ้างนะครับคลาสแรกนะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Bracing กับ Increase Agility นะ2 skill นี้สำคัญทุกสายโดยเฉพาะสายทุบสำคัญมากเพราะว่าจะมีอาวุธเงาที่ support skill ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามลืมอัปเดตขาดนะครับแล้วอีกหนึ่ง skill ที่สำคัญมากๆสำหรับสายทุบก็คือ Mace Mastery นั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่ม P Attack 80บวก 50% ของ Strength นะครับแต่จะไม่นับค่า Strength Bonus จาก buff ต่างๆนะครับอันนี้ก็ยิ่ง Strength เยอะเนี่ย damage ของเราก็จะยิ่งแรงนะครับสำหรับคลาสแรกสำคัญสำคัญมีแค่3 skill นี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะล่าบอสด้วยอาจจะลงไคลี่ไว้หน่อยก็โอเคเพื่อให้เรามีเกราะเข้าไปวูกับบอสได้โดนบอสตบทีเดียวไม่ตายหรืออะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้าฟาร์มก็ไม่จำเป็นครับเสียเวลาควงกระบองควงค้อนนะฮะโอเคต่อไปคลาส2นะฮะคลาส2ก็มีหลาย skill มากแต่เราจะพูดที่สำคัญสำคัญก่อนละกันนะครับอันแรกเลยก็คือจะเป็นตัวอิมนะครับเพราะว่าเพิ่ม damage กายภาพให้เราเนี่ย 10% นะครับแล้วก็เปลี่ยนการโจมตีทั่วไปให้กลายเป็น True Damage ด้วยนะครับ15 วินั่นเองนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่าเราจะต้องมี buff โจมตีที่ทำให้เราแรงขึ้นนะครับอีกหนึ่ง skill สำคัญคือกอเรียนะครับกอเรียเนี่ยจะเพิ่มค่า luck แล้วก็เพิ่มค่า critical ของตัวเองอีก 50% ด้วยนะครับ2นาทีอันนี้ก็ดีมากๆแล้วก็ cooldown คงที่เนี่ยมันแค่20 วิเพราะฉะนั้นเราจะสามารถมีกอเรียได้ตลอดเวลาเลยนะครับอีกหนึ่ง skill สำคัญนะครับคือ Expigio นะครับตัวนี้ก็ขณะโจมตีทั่วไปด้วยกระบองนะครับมีโอกาส 20% นะครับที่จะทำ damage กายภาพเพิ่มขึ้น 50% ของ P Attack บวก 200 นะ อันนี้คือยิ่งคุณมี Attack เยอะ คุณก็จะยิ่งแรงขึ้นถ้ามันติดตัวสกิลนี้นะครับ อันนี้ก็สำคัญมากนะฮะ ต่อไปนะครับ Divine Protection เนี่ย อันนี้ต้องอัพไว้นะครับ เป็นทางผ่านไปสกิลของ High Class นั่นเองนะครับ ก็สกิลนี้ไม่มีอะไรคือมันจะโดนพวก Monster Demon หรือ Undead เนี่ยตีเบาลงแค่นั้นนะครับ อีกหนึ่งสกิลสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยคือ Aspersio นะครับ อันนี้คือเป็นการชนแก้วนะครับทำให้การโจมตีของเราเนี่ยกลายเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าธาตุ Holy นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้ให้เพื่อนก็ได้นะครับแต่หลักๆ ถ้าเป็นพาร์ททุบก็จะชนแก้วตัวเองแล้วก็ตีเลยนะครับ ที่เหลือสกิลที่เหลือนะครับ จะอัพก็ได้นะครับ หรือไม่อัพก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกการฟื้นฟู SP ต่างๆนะครับ หรือชุบก็อาจจะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่อัพไว้ก็ได้เผื่อฉุกเฉินจริงๆครับ เพราะว่าสายนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีค่า haste นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตตรงค่าร่ายค่า cooldown ต่างๆเนี่ยมันจะลดได้น้อยมากๆนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อัพไว้ได้ครับเผื่อฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ขุดอะไรพวกนี้ได้นะครับ เวลาแบบตีพวก ghost หรืออะไรพวกนี้นะก็สามารถเอาไปขุดได้อ่ะมาดู High Class กันบ้างนะครับ ว่าอัพอะไรบ้าง อย่างแรกเลยคือ Demon Bane นะครับ Demon Bane เนี่ยเป็น Passive ที่ต้องอัพนะครับนะเพิ่ม P Attack ให้ตนเอง 80 บวก 50% ของ Strength นั่นเองนะครับ ก็ถ้าคุณ Strength เยอะก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับผม และทำ damage ต่อ Monster Demon และ Undead เพิ่มขึ้นอีก 20%นะ ยังไง 2 สายนี้ก็เป็นสองเผ่านี้ก็เป็นเผ่าที่อาชีพพระแบบเราถนัดแน่นอนนะครับ ตัวนี้ต้องอัพเต็มนะครับ ต่อมานะครับอีก 2 สกิลที่เป็นของสายทุบโดยเฉพาะเลยก็คือ Sacred Hammer นะครับผมตัวนี้ก็จะทำ damage กายภาพแบบ True Damage ธาตุ Holy นะครับผมแล้วก็เนี่ยสูตรคำนวณมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะทะลุ Defense ด้วยนะครับ จริงๆเราตี crit อยู่แล้วเนี่ย มันก็ทะลุ Def อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงคือ Holy Strike นะครับ ภายใน 12 วินะ อันนี้จะเป็น buff นะครับ การโจมตีทั่วไปนะครับ จะทำ damage กายภาพที่แท้จริงเพิ่มเติม 10 ของ P Attack แล้วก็เพิกเฉยต่อธาตุ Holy และเพิ่มสัญลักษณ์ Holy Strike แก่เป้าหมาย 1 ขั้นนะฮะ ทับซ้อนได้มากสุด 20 ขั้นนะครับ Holy Strike แต่ละขั้นจะทำให้เป้าหมายได้รับ damage จากการโจมตีทั่วไปของตนเพิ่มขึ้น 2%นะครับ 1 ขั้นเพิ่ม 2%นะครับ แสดงว่า 20 ขั้นมันจะโดนเราแรงขึ้น 40%นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องอัพนะ 2 สกิลนี้สำคัญมาก ที่เหลือก็สามารถอัพเพิ่ม SP ได้ หรือว่าจะเอาไอตัว Sacred Blessing มาคุ้มกัน เวลาเราเข้าไปบู๊บอสเนี่ยนะ ข้อเสียของพระทุบเนี่ยคือระยะมันประชิดมากๆ ถ้าเราเจอบอสที่มันสกิลใหญ่หรืออะไรเงี้ย เราอาจจะมีโอกาสที่หลบไม่ได้ เครื่องกระตุกเครื่อง lag หลบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย ก็มีพวกสกิลป้องกันตัวเองแบบ Sacred Blessing หรือ Kyrie ไว้ก็โอเคนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับสกิลนะประมาณนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเข้าใจเนาะสายทุบนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างนะครับอ่ะอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูก็อาจจะเห็นว่าเฮ้ยแม่ง บวก 8 ของทอง บวก 9 ของทองทั้งนั้นเลยจะตามไหวได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็ให้ดูเป็นแนวทางไปละกันนะ ถ้าเกิดใครที่ทำแบบนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เล่นเป็นของขาวก็ได้ ของฟ้าก็ได้ก็ไม่ว่ากันนะครับมาดูที่อาวุธก่อนนะครับ อาวุธเนี่ยจะต้องเป็นประเภท Mace นะครับ อันนี้จะเป็นตัว Nemesis นะครับ ของทองนะครับ ทุกครั้งที่โจมตีทั่วไปเนี่ยมีโอกาส 20% ที่จะทำ damage กายภาพแบบไร้ธาตุ 15% ของ damage ครั้งนี้ต่อเป้าหมายสูงสุด 3 ตัว ก็คือมันจะกระจายด้วยนั่นเองนะครับ ก็เอฟเฟกต์คล้ายๆพวกธนูนั่นแหละนะฮะ ส่วนออฟเนี่ยก็จะเป็นออฟ strength หมดเลยนะ ออฟ strength 10 10 10 ไปเลยนะครับ การ์ดเนี่ยหลักๆจะใส่เป็น Osiris Card นะครับ เพราะว่า Osiris Card เนี่ยมันจะเพิ่ม Holy Enhancement นะครับผมนะ แล้วก็ damage ไร้ธาตุอีก 15% นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นการ์ดบอสนะครับ ก็ใส่เป็น Bigfoot Card ก็โอเคเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ ต่อไปครับโล่ทองครับ Sacred Mission อันนี้บวก 9 แล้วสุดยอดมากนะครับ เมื่อเลือดเราต่ำกว่า 30% เนี่ยจะเพิ่ม Final Damage Reduction ก็คือจะโดน damage เบาลงอีก 10% ทุกนาน 10 วิ ทุกๆ 30 วิจะเกิดผล 1 ครั้งนั่นเองนะอันนี้ก็เป็นการป้องกันตัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโล่ที่เพิ่ม Attack Speed นะครับ แล้วก็ Max HP นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเด้งเลือดด้วยนะครับ ออฟก็จะเน้นเป็น Strength ทั้งหมดนั่นเองนะครับ การ์ดก็ Osiris เอาง่ายๆว่าอาวุธกับโล่เนี่ยก็คือใส่ Osiris ได้หมดเลย ถ้าใครงบน้อยก็อาจจะใส่เป็น Bigfoot นะครับ เพราะว่า Bigfoot มันก็เป็นการ์ดฟ้าที่ น้อยกว่า Osiris แค่ 5% Bigfoot จะบวกอย่างละ 10% แต่นี้ 15% นะครับอ่ะต่อไปมาดู Talisman นะครับ Talisman ก็จะเป็น Talisman ไข่กบนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะบวกค่า Critical เลยนะฮะนะค่า Critical โดยตรงอัปเกรดใน Cri Final Cri หมดเลยนะครับ ส่วนออฟแมวเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเล่น ออฟ เป็น strength หมดก็ได้นะครับ ถ้าจะเอาแบบ damage สุดโต่งกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ส่วนการ์ดนี่ก็เป็นการ์ดฟ้าธรรมดาทั่วๆไปก็คือ Marine Sphere นั่นเองครับ เพิ่ม P Damage Bonus นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือประดับ Strength นั่นเองนะครับ แน่นอนครับสายนี้ยังไงเราก็ต้องการ Strength อยู่แล้วนะครับ ก็จะเน้นเป็นประดับ Strength นะครับ แล้วก็ Off Strength ให้หมดเลยนะฮะ แล้วก็การ์ดเป็นพวก P Damage Bonus นะ เพราะว่ายังไงเราก็ cri อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหา pen ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยน off เป็น Strength ได้ก็จะดีนะครับ ตัวนี้ ถามว่า off Wit ไว้ก่อนได้ไหม ก็ได้นะครับ พอดีว่ามันก็ทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็การ์ดก็เป็น Marine Sphere ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ประดับประมาณนี้ก็คือเราก็ต้องทำค่า cri ด้วย ต้องทำ strength ด้วยอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ ส่วนชุดเนี่ยก็จะเป็นพวกชุดวานะครับ ชุดวาก็ได้ หรือถ้าคุณมีงบสูงเนี่ย คุณอาจจะไปเล่นชุดโอดินก็ได้เหมือนกันนะครับ ชุดโอดินเนี่ยมันจะแพงกว่านี้นะครับผม ส่วนการ์ดเนี่ยก็ใส่เป็นพวกการ์ดเลือดครับ เลือด 20% นะ ออฟวิทนะครับ Off Strength ได้นะครับ ถ้า Off Strength ได้ก็จะแรงกว่านี้นะครับนะแล้วก็เนี่ยจะเป็นพวกการ์ดเลือดทั้งหมดนะครับผม ต่อไปรองเท้าก็เหมือนกันครับนะแต่รองเท้าตัวนี้เนี่ยใส่การ์ด Moonlight ก็จะได้เลือดมากกว่าแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้สำหรับอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ต่อมานะครับก็จะเป็นพวกหมวกนะครับก็จะใส่เป็นพวกการ์ด Ant Larva นะครับไข่มดอะไรพวกนี้เพิ่ม P Attack นะครับเพิ่ม P Damage Bonus อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เนี่ยพวกเพิ่ม damage กายภาพทั้งหมด นะใส่ได้เลยนะครับหลายๆคนอาจจะดูมาถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะบ่นผมว่าเฮ้ยมันทำตามไม่ได้หรอกถ้าเราไม่เติมเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จริงๆผมก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับอาจจะไม่ได้เปย์หนักเท่านี้เราก็สามารถเล่นของขาวเพื่อให้มันไปสูงๆได้นั่นเองนะ อย่าด่าผมเลยนะ <laughs> โอเคนะครับทีนี้เรามาดูอาวุธเงากันสักนิดหนึ่งละกันนะครับอาวุธเงาเนี่ยสำหรับสายค้อนโล่นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับหลักๆก็เน้น up strength เป็นหลักนะครับ luck เนี่ยตามมาที่หลังได้นะครับ ส่วนตัวนี้เราจะอัพก็ได้นะครับเพิ่มค่า critical ของเรานะ แล้วก็แต่มันจะไม่ใช่ final crit นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับส่วนตัวนี้ถ้าเรารู้สึกว่าตีไม่เร็วนะครับก็สามารถอัพเพิ่มไปได้นะครับ แล้วก็ P damage bonus ก็ควรอัพนะครับ Crit damage bonus ถ้าเรารู้ว่าเรา crit บ่อยแล้วเนี่ยเราก็ควรจะอัพ Crit damage bonus เพื่อเพิ่ม damage เข้าไปนะครับส่วนขยายเรามีอะไรบ้างนะครับส่วนขยายหลักๆก็มี ATK นะครับสามารถลงได้นะครับแล้วก็นี่ครับสำคัญมาก Final Crit ครับ Final Crit เนี่ยก็ควรจะอัพเพื่อให้เรามีโอกาส crit บ่อยนะครับแล้วก็ Final P Damage Bonus ควรจะอัพเพื่อให้ตัวเรานั้นเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้ Attack Speed ถ้าไม่พอจริงๆก็อัพเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็เป็นพวกดูดเลือดนะครับก็จะอัพไปก็ได้นะครับผม ส่วน Final PVP เนี่ย เราจะไม่อัพกันเพราะว่าสายนี้เนี่ยไม่ค่อยนิยมในการเล่น PVP นั่นเองนะฮะส่วนขั้นหน้าครับก็จะเป็นตัว Blessing นั่นเองนะครับเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันสำคัญเพราะว่าตรงนี้มันจะเพิ่ม Final Attack Speed ให้เรา 40% แล้วก็ Final P Damage Bonus อีก 8% นะอันนี้ที่เลเวล2นะครับเราสามารถอัพเลเวลถัดไปได้นะถ้าเราปลดอาวุธเงาเพิ่มเติมนะครับต่อไปนะครับกอเรียนะครับอันนี้ก็จะเล่นเป็นกอเรียนะครับก็จะเพิ่ม Final Crit 14% แล้วก็ Crit Damage Bonus อีก 14% นะก็คือทุกอย่างก็จะเล่นคล้ายๆกับพวก Knight Crit พวก Snipe อะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนตรงนี้นะคะก็ยังเป็นเลเวล4อยู่อาจจะยังอัพพวกนี้ไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นตัว Demon Bane นะครับเพิ่ม Final P Damage Bonus เข้าไปนะครับก็จะ damage แรงนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพระสายทุบนะฮะเดี๋ยวเราลองไปทุบบอสใน ตัวสนามฝึกกันบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยฮะอ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสนาม Training Course แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาทดลองตีให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเวลาตีบอสเนี่ย ถ้าเราไปหวดบอสหวดอะไรเนี่ย มันจะ feeling ประมาณไหนแล้วเป็นยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้กินยากินอะไรนะครับ ก็จะให้ดูเป็นแบบว่า buff ส่วนตัวของ priest อย่างเดียวเลยละกันนะอ่ะส่วนบอสที่เลือกมาเนี่ยผมเลือกมาเป็นบอสฟาโลนะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุ Shadow นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้ Holy เนี่ยตีเขาแรงขึ้นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู skill ที่เซตนิดนึงนะครับผม skill ที่เซตเนี่ยก็เดี๋ยวเราใส่เป็นตัว Aspersio เข้ามาด้วยนะตรงนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะลุย ลองดูครับว่า feel มันประมาณไหนครับนี่ฮะ มันจะรัวแบบนี้เลยครับผมรัวมากๆนะอันนี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดให้บอสตีนะฮะ ลองให้บอสตีไปด้วยนะครับ ก็จะ feel ประมาณนี้นะ ดอกละเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 300,000ไหมนะก็แรงนะฮะแรงรัวมากๆนะครับผมถ้า off strength ทั้งตัวก็จะสามารถดันได้มากกว่านี้อีกนะครับอันนี้อาจจะ แบบบิวมาจากพระคาทาโร่แล้วโยกมาเป็นพระทุบนะครับก็อาจจะมีแบบว่า off วิทบ้างนะครับผมนะประมาณนี้นะครับก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะฮะ แต่มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าขัดนิดนึงครับเวลาที่เราต้องร่าย buff หรือร่ายอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะมีจังหวะที่ต้องหยุดบ้างนะฮะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการตีบอสนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับพระสายคอนโลนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่เท่มากแล้วก็เป็นสายที่เท่มากๆนะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นนะครับก็สามารถลองบิวตามได้นะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเป็นของทองตามนะครับอาจจะเป็นของขาวก็ได้ของฟ้าก็สามารถเล่นได้นะครับ damage เขาก็ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับก็สามารถเล่นตามได้นะครับผมนะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะแต่สุดท้ายนี้วันนี้ขอบคุณ ID จากพี่ตามใจมากๆนะครับที่ได้ให้ผมยืมนะครับแล้วก็เอามาทำคลิปตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาพระสายนี้อยู่นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ